อย่าสิไล่ล่าถิ่มพงพันธุ์เสื้อปู่ย่า ถิ่มพี่น้องคูณคำฮีตคอง อย่าสิหลงนำสนเอาคนพาลเป็นที่เพิ่ง สิพาให้เดือดร้อน มูลมังเจ้าสิบ่ยังแท้แล้ว อย่าสิไล่ล่าเข้าผักสะเดาต้นเก่า บัดเทื่อกับลาบก้อยยังสิโอ้อาวหา ถึงว่ามีคู่แล้วบ่หลิงไผ อย่าฟ้าวว่าหล่านางเอ้ย บัดเจ้าเป็นฮ้างหม้าย ไผสิป้ายขึ้นขี่แอวเจ้าแล้ว ให้เขาอดสาเลี้ยงควายโซ่ไว้ถ้าหา ลางเทื่อหาบ่จวบพ้อยังสิได้ค่าไถ ให้เขาอดสาเงียนกินข่าตางขิง อดสาเงียนเบิ่งลิงตางกระต่าย อดสาฟัง อดสาฮับชม บ่าวมังกรน้อยเพชรสกล คนผู้ฮ้ายซ้ำพ้อเพิ่นผู้ดีแท้แล้ว มารัดควายเข้าคอกเข้าแล่งนะครับ ควายทั้งหมดมีอยู่ 17 โตพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเจ้ากอม เจ้าน้องใหม่ เจ้าสายไหม เจ้าก้อนคำ เจ้าคูณ เจ้าน้ำหวาน เจ้าจักกะแหล่ง เจ้าเต้าหู้ เจ้าบี้ เจ้าแต้มเทวะ เจ้าไข่ไก่ เจ้าภูผาเทวดาคุ้มนะครับ เจ้าจัก โอ้ย บ่แม่น <laughs> เจ้าโควิด เจ้าสิงโต เจ้าโชคดี เจ้าขนม เจ้าก้านกล้วยนะ บางโตก็จำชื่อบ่ได้ ถึงเวลาเข้าคอกเข้าแล่ง เบิดเวลาแล้วลูกเอ้ย ไป ไปเข้าคอกเข้าแล่งได้บัดนี้ ปล่อยตั้งแต่ 7 โมงครึ่งนะครับ เข้าแล่งกะ 5 โมงแลง ประมาณนี้นะครับ 8 ชั่วโมง 9 ชั่วโมง ควายกลุ่มนี้นี่ เป็นควายที่ฮู้ครับ เลี้ยงง่ายนะ มักเล็มหญ้า บ่ค่อยเป็นควายลวงนะ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณความรัก ขอบคุณความเมตตา ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่พี่น้องมีให้กับบ่าวมังกรน้อย เพชรสกลนะครับ การมีชีวิตอยู่กับในเมืองนี่เป็นชีวิตที่วุ่นวายนะครับ ก็เลยหันโตผันโตออกมาอยู่กับท้องไร่ท้องนา อยู่กับควาย อยู่กับสิ่งที่บรรพบุรุษเพิ่นถิ่มไว้ให้ สืบทอดกันมานะครับ บ่ว่าสิเป็นการทำไร่ไถนา การเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย การปลูกของกินเอง พืชผักสวนครัวเป็นต้นนะครับ ชีวิตนี้ ชีวิตแบบนี้หายากนะครับพี่น้อง อยู่แบบสันโดษ อยู่แบบพอมีพอกินนะ บ่ต้องดิ้นรนวุ่นวายอิหยังมากมายนะครับ ยามเข้าแลงนะครับ ช่วงตะเว็นคล้อยลงสู่ดิน หรือว่าลิงตากผ้าอ้อมเพิ่นว่า ควายนี่เขาจะชอบเล็มในช่วงนี้ครับ กินแบบ โอ้ คันบ่มาลัดมาไล่นี่ ทุ่ม 2 ทุ่มจนมองบ่เห็นหญ้าพุ้นล่ะครับ เขาจั่งขึ้นเมือ เพราะว่าควายกลุ่มนี้นี่ ชอบเล็มหญ้า บ่แม่นควายลวง ผู้ใดสนจิตสนใจกะทักทายเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ ทางเฟซบุ๊ก หรือว่าทางแฟนเพจ ทางยูทูบ บ่าวมังกรน้อยเพชรสกลนะครับ เบอร์โทรกะ 0817291017 0926785916 ก็คงจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกๆ ท่าน อยู่ดีมีแฮงกันเด้อครับเด้อ อโรคยาปรมาลาภา สทาโสตถี ภวันตุโว สำบายดีครับผม